จับตา โฆษกสภาคนแรกของไทย กับการชี้แจงประเด็นข้อสงสัยแต่ละสัปดาห์
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการมองรัฐสภานะครับวันนี้วันพฤหัส ก่อน การประชุมของสภาผู้แทนราษฎรก็คงยังมีอยู่นะครับเริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับโดยเฉพาะในระเบียบวาระการประชุมในวันนี้นะครับก็คงจะไม่หนีในเรื่องของการที่จะมีกระทู้ถามทั่วไปและกระทู้ถามสดนะครับในเรื่องของกระทู้ถามทั้งทั่วไปและกระทู้ถามสดนั้นเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับและในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรนะครับและในส่วนของรัฐบาลก็จะนำเอาสิ่งที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นนำเสนอนะครับในรูปของกระทู้ถามไปแก้ไขนะครับปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับ สภาผู้แทนราษฎรนั้นถือว่าเป็นสถานที่ที่เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆเพื่อให้ช่วยแก้ไขโดยผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือผ่านโดยคณะกรรมาธิการสามัญประจำของสภาแต่บางครั้งนะครับในเรื่องของการสื่อสารการให้ความช่วยเหลือของพี่น้องประชาชนหรือการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นอาจจะไม่ค่อยทั่วถึงนะครับประชาชนแต่ในปัจจุบันมีการตั้งโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมาซึ่งปัญหาของการสื่อสารจากฝ่ายนิติบัญญัติไปสู่ประชาชนนั้นก็จะดีขึ้นนะครับและขณะเดียวกันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากว่าเนื่องจากตำแหน่งโฆษกของประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่เคยมีมาก่อนนะครับในประวัติศาสตร์ของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับดังนั้นเราจะมาพูดคุยกันหน่อยนะครับว่าตำแหน่งโฆษกนั้นนะครับมีความสำคัญอย่างไรซึ่งวันนี้รายการมองรัฐสภานะครับได้รับเกียรติจากท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยนะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านโฆษกวัฒนาเส้งไพเราะครับ สวัสดีครับท่านครับ ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีที่ดำรงตำแหน่งเป็นคนแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับที่มีโฆษกของประธานสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ได้ปรับตัวยังไงครับกับการมารับตำแหน่งโฆษก
คือ
ประธานสภาผู้แทนราษฎร
คือตอนนี้ในเมื่อเป็นตำแหน่งใหม่นะครับท่านรองก็เลยทำให้
ครับ
เราต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ว่าแนวคิดและ concept ของตำแหน่งที่ทางฝ่ายนิติบัญญัติอยากเห็น
ครับ
มันควรจะมีบทบาทภารกิจมากน้อยแค่ไหนเพียงใดนะครับ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมได้เรียนท่านประธานหารือกับท่านนะครับท่านรองหนึ่งรองสอง
ครับ
นะครับแล้วก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายท่านรวมทั้งท่านรองด้วย
ครับ
นะครับว่าบทบาทที่หลายท่านนะครับที่อยากเห็นองค์กรฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยอยากเห็นโฆษกได้มีหน้าที่หรือทำอะไรเพื่อเสริมเติมนะครับ
ครับ
เราใช้คำว่ามาเสริมนะครับเพราะว่า เราต้องยอมรับกลไกปกติฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันจะเป็นเหมือนต้องพยายามทำตัวเป็นกลาง นะออกซ้ายออกขวา action ในทางการเมืองเนี่ยต้องระมัดระวัง
อืมครับ
ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาทำเต็มที่เลย เพราะว่าเขาถือว่าเขาได้อำนาจรัฐมาแล้ว
ครับ
เขามีหน้าที่ต้องทำให้คนในประเทศนี้มีการกินดีอยู่ดี ได้รับการยอมรับ
ครับ
ได้เงินภาษีจากประชาชนไปแล้วต้องทำให้เต็มที่ ผลดีก็ได้ดีไป <laughs> ไม่ดีเขาก็ต้องถูกตำหนิติเตียนหรือถูกประชาชนไม่เลือกในคราวต่อไป
อืมครับครับ
แต่ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเราต้องระมัดระวังครับ เราเป็นฝ่ายที่ต้องสร้างการยอมรับทั้งในประเทศเราเองด้วยนะครับแล้วก็ทั่วโลก เพราะว่าประเทศเราเนี่ยเราบอกว่าเราประกาศตัวเองตลอดว่าเราเป็นสังคมประชาธิปไตย
ครับ
นะครับอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับทั่วโลกก็มองดู นะครับแล้วอาจารย์เชื่อว่าตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยเขายอมรับนะ
อืมครับ
ยอมรับประเทศเรา มีแต่ช่วงเวลาไม่กี่ช่วงเองที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งกันนะครับแล้วมีอำนาจนอกระบบเข้ามาแต่ปัจจุบันคงดีขึ้นแล้ว
ครับ
ฉะนั้นตำแหน่งโฆษกนะครับของท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยหรือท่านประธานรัฐสภา ก็เปรียบเสมือนจะเป็นโฆษกในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติก็ว่าได้
ครับ
ฉะนั้นบทบาทตัวนี้ต้องค่อยระมัดระวังมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราเองต้องพยายามให้สังคมภายนอกเรียกว่าภาคประชาชนเข้าใจเราด้วย
ครับ
พื้นฐานตอนแรกพอบอกว่าโฆษก ผมก็เชื่อว่าคงน่าจะเหมือน คอนเซ็ปต์เหมือนทั่วไปนะ
ครับ
คือโฆษกคือผู้แทนองค์กรผู้แทนท่านประธาน
ครับ ครับ
ในเรื่องที่เป็นมงคล
ครับ
ในเรื่องที่เป็นบวก
ครับ
เพราะเราอยากเห็นสังคมเราเนี่ยมองไปในทางที่ดีพยายามหลีกหนีความขัดแย้งนะครับฉะนั้นโฆษกก็น่าจะเป็นการพยายามจะสื่อสาร
ครับ
ในพันธกิจของพวกเราคือฝ่ายนิติบัญญัติให้ประชาชนซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่เป็นอำนาจของ
ใช่ครับ ครับ
ของอะไรอธิปไตย
ใช่ครับ
นะในระบบของประชาธิปไตยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่า
ประชาธิปไตยครับ
เรามีหน้าที่เหมือนรายงานให้กับพี่น้องประชาชน ได้รับทราบ
ครับ
ส่วนกระบวนการ process การรายงานเนี่ยจะขั้นตอนยังไงนะครับเราคงต้องไปคิดนะครับแล้วก็พยายามปรึกษาต้องปรึกษาท่านคัมภีร์ด้วยล่ะท่านรองด้วยว่า เราจะทำยังไงดี
ครับ
ให้ประชาชนเนี่ยพอพูดถึงสภาปั๊บมองภาพลักษณ์ในแง่ดี สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมจากการที่ไปดูผลการวิจัย
ครับ
นะครับในเรื่องของวัฒนธรรมทางการเมือง ที่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
นะครับผมเน้นนะฮะวัฒนธรรมการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย
ที่เป็นประชาธิปไตยครับ
นะพอบอกว่าทำการเมืองทุกคนบอกโอ้ยก็มีทั้งนั้นนะทุกคนเรามีวัฒนธรรมแต่เป็นแบบไหน
ครับ
ทุกสังคมนะครับจะมีวัฒนธรรมการเมืองของตัวเองในแต่ละบริบทของเขา
ครับ
วัฒนธรรมการเมืองตรงนั้นเป็นเผด็จการก็มี นะเป็นแบบ ไหลทุนนิยมก็มี นะแต่เราอยากเห็นประเทศเราเนี่ย นะมีวัฒนธรรมทางการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย นะครับแต่ขณะนี้ถามว่าผลวิจัยออกมานะครับท่านรอง ก็เราก็ภูมิใจระดับหนึ่งนะเดิมทีเนี่ยเข้าใจว่าระดับเยาวชนนักศึกษาเนี่ยนะครับเขาไม่สนใจการเมือง
ครับ
ไม่เหมือนสมัย สิบสี่ ตุลา
ครับ
การเปลี่ยนแปลงสังคมทางการเมืองเนี่ยอยู่กับนักศึกษาเยอะมาก
ใช่ครับ
เพราะนักศึกษาถือว่าอยู่ใกล้ ปัญญา ครูบาอาจารย์นะอยู่ใกล้ปัญหาของสังคมการเมืองและโครงสร้างอำนาจก็จะถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับเด็กเยาวชน
กับเด็กใช่ครับ
เด็กพวกนี้จะตื่นตัว ส่วนชาวบ้านแรงงานทำมาหากินโมทำมาหากินไม่ได้ใส่ใจการเมืองตามวัฒนธรรมในอดีตของคนไทยเรา
ครับ
สังคมไทยเราเนี่ยไม่ค่อยอยากยุ่งกับ
การ
อำนาจ
ครับ
ทำมาหากินกลัวว่าจะเข้าถูกเกเร มีปัญหาตำรวจก็ช่างเถอะไปโทษนู่นนะครับกรรมเวรเมื่อชาติที่แล้วไปทำมา <laughs> เอาคราวนี้ก็คงเป็นกรรมก็อย่าไปก็แม้บางคนนะถูกฟ้องร้องถึงขนาดท้ายที่สุดศาลปล่อยตัวออกมานะครับแต่ระหว่างถูกจำคุกเนี่ยโอ้โหเสียหายเยอะจะฟ้องตำรวจฟ้องผู้ที่เกี่ยวก็ไม่ฟ้องช่างเถอะ
กรรม ครับ ครับ
นี่คือสังคมไทยในระดับรากหญ้าเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
เขาไม่ใส่ใจการเมืองก็ไม่ค่อยตื่นตัวการเมืองและคนพวกนี้มีเยอะนะครับประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ
ครับ
ฉะนั้นมันเลยถ่ายทอดออกมาที่เยาวชนนักศึกษา เลยตื่นตัวทางการเมืองมาก
ครับ
แต่ถามว่าตื่นตัวทางการเมืองเนี่ยนักวิชาการเขากังวลนะครับตื่นตัวแล้วไปถูกทางหรือไม่ถูกทาง ถ้าตื่นตัวแล้วเป็นการตื่นตัวทางการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยและมีส่วนร่วม ไอ้อย่างนี้แหละครับจะกลายเป็นวัฒนธรรมการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย
ใช่ครับ
นะฮะฉะนั้นการตื่นตัวเนี่ยระหว่างตื่นตัวต้องน่ากังวล เขาถึงบอกว่าม็อบเมิบอะไรประมาณนี้นะครับช่วงม็อบเนี่ยทำให้คุมยากเมื่อไหร่จะเป็นปัญหาแต่ถ้าม็อบนั้นมีทัศนคตินะในเรื่องของการมีส่วนร่วม นะในเรื่องของอุดมการณ์ที่เป็นประชาธิปไตยแล้วม็อบพวกนี้มีประโยชน์แน่นอนแต่เราห่วงว่าม็อบเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นม็อบระดับรากหญ้าเป็นม็อบที่ประเภทที่พอไปคุยไปอะไรเอ้ยใช่เขาถูกแรงแค้นมาพอสมควรนานมากเขาก็เลยพอมีคนปลุกขึ้นมา
ครับ
มันก็มีความฮึกเหิม
ครับ
พวกนี้แหละ ที่เราจะต้องระมัดระวัง
ครับ
และช่วงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ลำบากกับพวกองค์กรเรานะคือฝ่ายนิติบัญญัติเรานะท่านคัมภีร์
ครับ
เพราะอะไรไหมครับเริ่มมีการตื่นตัวทางการเมืองมาก
มาก
มากเยอะๆซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเราเห็นนักศึกษากลุ่มหนึ่งก็อยู่ตามมหาวิทยาลัย
ใช่
นะคือวิพากษ์การเมืองทีโทษนะอยู่ในรามก็จะอยู่ในรามตั้งเวทีในรามพูดการเมืองตำหนิติเตียนผู้มีอำนาจรัฐตรงนั้นนะครับเดี๋ยวในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เดี๋ยวในจุฬา
ก็อยู่ใน อยู่ในเฉพาะสถาน
อยู่ในอ่าอยู่และเป็นกลุ่มนักศึกษา
ศึกษา ครับ
พอตอนนี้กลายเป็นรากหญ้า เสื้อแดงกลุ่มหนึ่งเสื้อเหลืองกลุ่มหนึ่งกลุ่มหลากสี ถามว่านี่คืออะไรนี่คือนี่คือปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ ตื่นตัวทางการเมือง
ครับ
ถ้าท่านเหล่านี้เราไม่เอาปัญญาเข้าไปเสริมไม่บอกในเชิงหลักการให้เขาเข้าใจนะ
ครับ
ปรับทัศนคติให้เป็นว่าหนึ่งท่านต้องมีส่วนร่วมในทางการเมืองนะครับและในขณะเดียวกันต้องต้องเป็นประชาธิปไตย ไม่งั้นเอาไม่อยู่ขึ้นมาเนี่ยนะครับท่านการตื่นตัวทางการเมืองของคนเหล่านี้เนี่ย
ครับ
คนไปชี้นำไปทางหนึ่งเขาก็จะไปอีกทางหนึ่ง
ครับ
แล้วเขาก็จะปฏิเสธอีกทางหนึ่ง นี่คือส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าขณะนี้ฝ่ายที่ดูแลความมั่นคงของประเทศเราเนี่ยกังวล
ครับกำ
กังวลฮะกังวลฉะนั้นเราจึงเห็นปรากฏการณ์ของผู้มีอำนาจรัฐที่เคยดูแลประเทศเราพูดอาจารย์พูดถึงเนี่ยคือความมั่นคงนะ
ครับ
จะฝ่ายไหนก็ช่างที่รักประเทศเนี้ย
อืม
กังวล
ครับครับแล้วใน
พอกังวลก็พยายามว่าเรานาทีนี้พอมีโฆษกมีฝ่ายนิติบัญญัติเราต้องพยายามให้ความรู้เขาในเชิง ในเชิงอองค์ความรู้
ใช่ครับ
วัฒนธรรมที่เป็นประชาธิปไตย
ครับครับในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่งโฆษกของท่านประธานนะครับจะถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของท่านประธานโดยเฉพาะใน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 ช่วงนี้ซึ่งท่านประธานเนี่ยเน้นย้ำในเรื่องของการให้ความสามัคคีกันความปรองดองกันเนี่ยจะทำอย่างไรครับ
ครับ อืม อืม ใช่ เนี่ยคือตอนนี้เราสบายใจที่ท่านประธานเนี่ยนะครับโทษนะท่านประธานเนี่ยเป็นนักการเมืองอาชีพโดยมีการต่อสู้ในทางการเมืองในเชิง
ครับ
สัญลักษณ์
ครับ
นะครับท่านจึงมีอารมณ์จึงมีความรู้สึกในเรื่องของวัฒนธรรมการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย ถ้าหัวนี่มีความรู้สึกอย่างนี้แล้ว
ครับ
มีอุดมการณ์มีจิตวิญญาณประชาธิปไตยแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ง่ายกับคนที่มารับช่วงอย่างผม
<laughs>
นะพอพูดปั๊บท่านเข้าใจเลยเออถูกแล้วท่านท่านท่านเคย เชิญผมไปพบ
ครับ
ว่าเออถ้าคิดว่าท่าน อาจารย์เป็นประธานอยากทำอะไรที่เป็นบวกและให้สังคมเข้าใจเรา
ครับ
และให้สังคมรักพวกเรา นะแล้วไม่แสวงหาอำนาจอื่น คือเมื่อปัญหาการเมืองเกิดขึ้นจากฝ่ายบริหารทุกครั้งที่มีปัญหาเช่นแทรกแซงองค์กรของรัฐไหมแทรกแซงองค์กรอิสระไหมคอร์รัปชันไหมคำถามที่เกิดกับฝ่ายบริหารเยอะๆแล้วนำมาซึ่งความกังวลความกลัวความอะไรก็แล้วเกิดการไปเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขอให้เขานึกถึงเรา
ครับ
มาเปลี่ยนแปลงโดยใช้ระบบรัฐสภาเถอะ
ใช่ ครับ
อย่าไปเปลี่ยนแปลงโดยใช้อำนาจนอกระบบ เนี่ยนั่นคือสิ่งท่านที่ท่านประธานบอกแล้วพวกเราก็มีหน้าที่ต้องพยายามทำให้สังคมโดยรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมใช้คำว่านักวิชาการเป็นหลัก
ครับ
กับสื่อ นักวิชาการกับสื่อเนี่ยมีอิทธิพลมากๆนะครับกับการสื่อไปถึงคนระดับรากหญ้า
ใช่ครับ
และก็สังคมทุกภาคส่วน ว่าเขาจะแสวงหา อำนาจอะไรที่มาเปลี่ยนแปลงนะครับในปัญหาทางการเมืองที่เขาเข้าใจว่าเกิดปัญหาแล้วอะ ถ้าท่านเหล่านี้เข้าใจเราก่อนเนี่ย
ครับ
ท่านจะไม่ไปสนับสนุนอำนาจอื่นแล้วท่านบอกไปสภาเถอะถ้าสภาไม่ดียุบหาประชาชนและประชาชนเลือกกลับมาแล้วก็เลือกรัฐบาลใหม่
ครับ
นะให้กลไกเนี่ยได้ทำหน้าที่
ครับ
นั่นเป็นหน้าที่ที่เราเองต้องพยายามทำในขณะเดียวกันเนี่ยท่านประธานบอกว่าช่วงนี้พยายามเน้นปลองดอง
อืมครับ
พอปลองดองปั๊บเนี่ยบทบริบทของเราก็มักจะพยายามไม่ไปแตะใครเขานะ <laughs> ไม่พูดถึงอดีต
นะครับ
หลีกเลี่ยงการพูดอดีต
ครับ
ที่เป็นปัญหาแต่อดีตที่พอชีที่จะเป็นบวกนะครับแล้วนำมาเสริมสร้างองค์ความรู้ที่ดี
ครับ
และสร้างความเข้าใจกับสังคมเราต้องเร่งทำ
เราต้องทำซึ่งครับ
ต้องทำให้เกิดความปรองดองเกิดขึ้น
ครับ
นะนั่นคือท่านประธานก็ฝากแนวคิดเราไว้
ครับอันนี้คือเป้าหมายที่สำคัญ
เป้าหมายเลยครับ
ที่จะต้องทำให้ให้สำเร็จให้ได้เพราะช่วงนี้ถือว่าการที่เราต้อง
ครับผม
ทำให้เกิดความรักสามัคคีกันของคนในชาติความปรองดองเป็นสิ่งที่สำคัญด้วย
ครับ สำคัญมาก
ซึ่งท่านก็บอกแล้วนะครับว่า ฝ่ายนิติบัญญัตินั้นเป็นฝ่ายที่จะมาแก้ไขปัญหาทุกเรื่อง
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าไปแก้ไขปัญหาแบบนอกระบบ
ครับผม ใช่
มันก็จะไม่มีผลดีกับประเทศชาติ
ใช่แล้วก็องค์ความรู้สมัยนี้นะครับมันหลากหลายมากเลยตั้งพี เด็กบางคนไป search เข้าเน็ตปั๊บนะก็ไปรับวัฒนธรรมทางการเมืองแบบไหนก็ไม่รู้
ครับ
นะไปเห็นประเทศทางตะวันตกแกก็อินไปอันหนึ่งตะวันออกไปอินไปไปทางไปไปทางยุโรปก็ไป เหล่านี้เราต้องมีผู้รู้เยอะขึ้น อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดผมคิดเองนะครับก็คงนำเรียนท่านประธานว่าเราคงต้องหาผู้รู้
ครับ
นักวิชาการเก่งๆนะครับที่มีความรู้ด้านการเมืองการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยแล้วมาเร่งช่วยกันสร้างวัฒนธรรมการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยซึ่งมีกระบวนการเยอะเลยนะครับ
ครับ
พวกนี้ ให้มาอยู่ในส่วนของพวกเราหลายๆท่าน
ครับ
นะจะเป็นยังไงผมกำลังเรียนอาจจะเป็นที่ปรึกษาท่านประธานดีไหมอะไรเกี่ยวกับพอมีปัญหาในเชิงนะฮะในเชิงวิพากษ์วิจารณ์
อืมครับ
การเมืองแบบหาความรู้วิชาการเนี่ย ฝ่ายนิติบัญญัติต้องสื่อให้สังคมรู้ทันที
ครับ
ว่านักวิชาการกลุ่มนี้ท่านพูดในเรื่องการเมือง อาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักนะกลุ่มนี้พูดอย่างนี้ ต้อง action ละ นะฉะนั้นผมคนเดียวท่านประธานและท่านรองสองท่านเองเราก็ต้อง ทุกคนมองเราคือการเมือง
ครับ
อาจจะมองว่าอ้อความเห็นของท่านอาจารย์วัฒนาความเห็นของท่านประธานมันเป็นซ้ายเนี่ยว่ะทีนี้ขวาเนี่ย
ครับ
ทั้งๆที่มันเป็นองค์กรมันเป็นความรู้ที่ถูกต้อง เราจึงอยากได้นักวิชาการที่สังคมได้การ